สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนสำหรับวิชาคอมพิวเตอร์ 56 ในวันนี้นะฮะเราจะมาเริ่มกันด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า iclone นะครับ โปรแกรม iclone นี้เป็นโปรแกรม ทางด้านใดนะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับแต่พอเห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจจะนึกขึ้นมาอาจจะเดาออกได้ว่า ถ้าเห็นตารางกริดแบบนี้นะฮะ โปรแกรมนี้ก็คือเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างงาน 3 มิตินั่นเองนะครับสร้างงานแอนิเมชัน3มิตินะฮะ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็มารู้จักโปรแกรม iclone เบื้องต้นกันเลยนะครับว่ามันมีการใช้งานยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ครูจะแนะนำ คำสั่งนะฮะที่จะต้องนักศึกษาจะต้องใช้อยู่บ่อยๆนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ มันจะมีด้านบนนี้นะฮะด้านบนนี้จะมีคำว่าโปรเจกต์ใช่ไหมครับโปรเจกต์ก็คืองาน ในหนึ่งงานพอเปิดมาจะเป็นโปรเจกต์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็พวกคำสั่งเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีหลังตรงนี้นะครับว่ามันทำอะไรกันบ้างนะฮะตอนนี้ อยากให้มาดูลักษณะของ ตรงนี้ก่อนนะครับลักษณะของคำสั่ง3-4 ตัวตรงนี้ที่ครูกำลังไล่เมาส์อยู่ตรงนี้นะฮะ ว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะฮะบ้างนะครับอันดับแรกนะครับอันดับแรก ให้สังเกตดูตรงคำว่า home ตรงนี้นะฮะที่เป็นรูปบ้านตรงนี้นะครับ คำสั่งตรงนี้เนี่ยเป็นคำสั่งที่อย่างเช่นสมมุติว่าเรามีการขยับเนี่ยนะฮะมันขยับมีการขยับพื้นไปมานะฮะขยับพื้นไปมา แล้วก็ เราไม่สามารถที่จะกลับมาในที่เดิมได้สมมติว่าเราหาตำแหน่งจุดเดิมไม่ได้เราก็มาคลิกที่ home พอคลิกที่ home ปุ๊บมันจะกลับไปจุดเดิมให้เรานั่นเองนะฮะนี่ถึงเรียกว่า home นั่นเอง คำสั่งตัวที่2นะครับคำสั่งตัวที่2นี่ฮะ ตรงนี้คือคำสั่งซูมนะครับจะมีปลายนะฮะปลายสามเหลี่ยมเนี่ยนะฮะ เราคลิกตรงนี้นะฮะคลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วเมาส์ของเราก็จะเป็นเหมือนกับคำสั่งตรงนี้เลยใช้งานยังไงคลิกค้างครับคลิกค้างแล้วก็ถ้าครูดันขึ้นมันจะเป็นการ zoom in หรือซูมเข้ามา ถ้าครูดันลงไป ก็จะกลายเป็น zoom out หรือซูมออกนั่นเองนะฮะอย่างนี้นะฮะ นี่ใช้งานอย่างนี้นั่นเองในกรณีที่เราอยากดูมุมไกลๆนะฮะแล้วก็ซูมอย่างนี้ได้เลยนะครับถ้าจะ close เข้ามาก็อย่างนี้ครับ แล้วในการซูมนี้เพิ่มเติมนะครับในการซูมเรายังใช้ ลูกกลิ้งของเมาส์นะครับ ในการซูมแบบละเอียดได้ด้วยเนี่ยครูกำลังใช้ลูกกลิ้งอยู่นะครับหมุนลูกกลิ้งที่เมาส์เข้าออกแบบละเอียดนะฮะก็จะใช้แบบนี้แต่ถ้าจะเอาแบบทีละเยอะๆก็ใช้ตัวซูมตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับตัวต่อมา ตัวนี้นะครับตัวที่3เนี่ยนะครับ เป็น ลูกศรเนี่ยกากบาทนะฮะ ตัว pan นะฮะ pan shortcut มันคือตัว X ตัว pan ตัวนี้เป็นยังไงคลิกครับ ตัว pan ตัวนี้ถ้าครูคลิกมาแล้วนะฮะครูลองคลิกค้างและครูขยับเมาส์ไปทางซ้าย มันก็จะเป็นการ pan เหมือนกับ pan กล้องนั่นเองครับ pan กล้องไปเรื่อยๆนั่นเอง เหมือนกับเป็นการที่เราเดินนะฮะเดินไปด้านข้างนี้แล้วเราก็มองนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เหมือนเรา pan กล้องนั่นเองนะครับ ตรงนี้มันจะมีผลโดยตรงกับฉากนั่นเองนะฮะ คราวนี้ตัวต่อมาครับตัวที่ 4 ครับ ตัวที่ 4 ตรงนี้คือ orbit แล้วก็ slash นะฮะ roll นะฮะ ทำงานยังไงนะฮะ คลิกครับตัวของผมนี่คลิกนะ จากนั้นครูคลิกค้างไว้ ครูลองเลื่อนเมาส์ขึ้น เห็นไหมฮะมันเป็นการกดมุมกล้องลงเห็นไหมฮะอย่างนี้ แน่นอนครับถ้าครูกด ลงมาลากลงมามันก็จะเป็นการเสยขึ้นไปอย่างนี้เห็นพื้นเห็นนะฮะแล้วเราสามารถที่จะ ขยับซ้ายขวาอย่างนี้ เหมือนกับเรายืนอยู่แล้วเราหันหน้านี่นะฮะอย่างนี้แพนกล้อง ซึ่งมันจะเป็นคุณสมบัติคนละตัวกับตัว pan นี่นะฮะ pan นี่มันจะเคลื่อนไปอย่างนี้เห็นนะฮะ ต่างกันนะครับ แต่ ตัว pan ตรงนี้นี่ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ เราสามารถเอามาใช้ปรับฉากได้ทั้งหมดเลยนะฮะฉากตรงนี้พวกนี้นะครับเอามาใช้ในกรณีที่เราอยากให้มัน เป็นมุมที่เราต้องการจริง ๆนะครับ ได้หมดเลยนะฮะปรับงี้แล้วก็ใช้ สมมติคุณใช้ซูมช่วยกันอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมฮะ ต่อมาครับต่อมา จะแนะนำอีกประมาณ 3 ตัวนะฮะ2-3 ตัวที่เหลือนะครับ ที่เรา รู้มาทั้งหมดเมื่อกี้ที่เราเรียนรู้ทั้งหมดเมื่อกี้ 4 ตัวนี้เป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับฉากคือจัดการฉากโดยตรง คราวนี้เราจะมีคำสั่งที่จัดการเกี่ยวกับ Object หรือวัตถุบ้าง ครูจะทดลองนะครับ เพื่อจะให้เห็นภาพนะครับครูจะเอาคนนะครับ มาวางหนึ่งคน นี่นะฮะ ครูจะเอาคนมาวางหนึ่งคน จากนั้นเนี่ยถ้าครูใช้คำสั่งเกี่ยวกับฉากเมื่อกี้นะฮะ เช่น home นี่เห็นไหมฮะ หรือ pan นี่ คนก็จะไปอย่างนี้นะฮะหรือ orbit นี่นะฮะคนก็จะหมุนอย่างนี้นะฮะแต่คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่า ครูใช้คำสั่งนะฮะ ต่อมานะครับคำสั่งตัวนี้ก็คือคำสั่ง move นั่นเองอย่างที่จะแนะนำเดี๋ยวตัวอื่นๆเราจะมารู้จักกันทีหลังแล้วกันนะครับคำสั่ง move ตัวนี้นะฮะ ต่างจากคำสั่ง pan ตรงที่ว่าคำสั่ง pan เนี่ยมันเป็นกากบาทไปเลยแต่คำสั่ง move เนี่ยนะฮะมันจะมีกลมๆเล็กๆอยู่ข้างในอีกอันหนึ่งนะฮะ ถ้าคลิกคำสั่ง move นี้มีผลโดยตรงกับตัววัตถุก็คือตัวคนนั่นเองครับ ใช้งานยังไง เช่นตอนนี้ครู move แล้วใช่ไหมฮะเลือกตัว move แล้ว สังเกตว่าคนของครูเนี่ยจะมี ลูกศรนะครับ ทิศทางของลูกศรอยู่ 3 ตัวแดง น้ำเงินแล้วก็เขียวนะฮะ ครูสามารถที่จะใช้คำสั่ง move นะฮะเมื่อเลือกคำสั่ง move แล้วนะครับ คลิกค้างไว้ สมมติคลิกค้างไว้ที่ลูกศรเขียวแล้วครูขยับ ครูก็สามารถขยับเห็นไหมฮะขยับ ตัวคนเนี่ย ให้เหมือนวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้นะฮะเหมือนรางรถไฟอย่างนี้เหมือนรถไฟตามรางเลยอย่างนี้นะฮะถ้าครูเปลี่ยนแนวมาทาง เส้นสีแดงก็ไปทางข้างอย่างนี้นะครับอย่างนี้เป็นต้น แน่นอนครับ สีน้ำเงินก็ขึ้นแล้วก็ลง นี่ เห็นไหมฮะเมื่อถึงพื้นเขาสามารถย่อเข่าอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ คราวนี้ให้สังเกต นี่นะฮะสังเกตตรงส่วนนี้นะครับ เมื่อครูขยับ เส้น ลูกศรสีน้ำเงินเนี่ย ค่ามันจะมีการเปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมฮะค่าตรงนี้มีการเปลี่ยนนั่นแสดงว่ามันเป็นค่าความสูงของตัววัตถุที่พอดีกับฉาก ตอนนี้มันจะอยู่ในท่าย่อเข่า ถ้าครูอยากให้มันกลับมาเป็นที่เดิม ครูก็ไปคลิกตรง Z ตรงนี้นะฮะตรงแกน Z ที่มันมีการขยับเมื่อกี้แล้วใส่เลข 0 และ Enter ก็จะกลับมาเป็นท่ายืนเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับ ในคำสั่ง move เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะ move ได้เฉพาะแกนที่เป็น สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินเท่านั้นนะฮะไม่สามารถไม่ใช่ว่าเคลื่อนที่ได้แต่ด้านข้างตรงๆ ด้านตรงหรือด้านบนอย่างนี้ เราสามารถขยับเขาเนี่ยให้ไปอยู่ที่ทางที่ต้องการตรงไหนก็ได้แบบอิสระนะฮะทำยังไง หลังจากที่เราเลือกตัว move ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราไปที่ แผ่นสีเหลืองตรงนี้ครับ นี่สีเหลืองตรงนี้ คลิกค้างครับ คลิกค้างแล้วก็ลากมือ เห็นไหมฮะ ถ้าเราใช้ตัวสีเหลืองตรงนี้แล้วใช้คำสั่ง move เนี่ย เราสามารถเลื่อนเข้าไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ ที่เราต้องการ นะฮะ สมมติอ่ะเลื่อนมาวางกลับมาตรงนี้ละ คราวนี้คำสั่งต่อไปครับคำสั่งติดกันเลยตรงนี้ก็คือ rotate นะฮะ shortcut คือตัว E คลิกไปที่ rotate นะครับ คลิกไปที่ rotate เสร็จแล้วเราสามารถที่จะทำไมครับ หมุนหรือเอียงนะฮะ ตัววัตถุตัว subject ก็คือตัวคนเนี่ยได้ด้วย เช่น ดูนะฮะ มันจะเกิดรูปกลมตรงนี้ขึ้นมา เราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ นี่นะฮะที่แกนนะฮะแกนสีน้ำเงินค้างไว้นะฮะแล้วลองขยับดู จะเป็นการหมุน นะฮะหมุนซ้ายขวานั่นเอง คราวนี้หลายคนสงสัยว่าอาจารย์แล้วถ้าเกิดสีเขียวกับสีแดงทำยังไง สีเขียวถ้าขยับกลายเป็นเอียงครับนี่นะเอียง นี่ สังเกตนะฮะเอียงเข้าเอียงออก แดงครับก็คือ ขมำหน้าหงายหลังอย่างนี้นะฮะ หลายคนถามว่าอาจารย์ถ้ามันแปลกประหลาดมากนะฮะถ้าเราจะกลับนะครับ ถ้าเราอยากจะกลับมาที่เดิม เช่นสมมุติว่าตอนนี้มันเอียงนะฮะ เราก็ไปดูเลขตอนนี้นะฮะเราก็ไปปรับใหม่นะครับไปปรับใหม่ นี่นะฮะครูก็ปรับตรงนี้ตรงแกน x เมื่อกี้นะฮะเป็น0ให้หมดมันก็กลับมายืนพื้นปกติที่เดิมนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะสามารถแยกหมวดคำสั่งนะฮะในเบื้องต้นนี้ออกเป็น2หมวดหมู่ง่ายๆก็คือคำสั่ง4คำสั่งแรกที่ครูอธิบายไปตรงนี้ จะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับฉากก็คือปรับฉาก แต่ถ้าเกิดว่า2ตัวเนี้ยนะฮะ move กับ rotate ตรงนี้จะเป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับวัตถุหรือคนนะฮะหรือ actor เราเรียก actor โดยเฉพาะเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ครับแล้วสำหรับในการบันทึกงานนะฮะของโปรแกรมนี้นะครับเราก็สามารถเข้าได้2วิธีฮะเช่นเราไปที่โปรเจกต์นะครับไปที่โปรเจกต์ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ไปที่ Save Project ตัวนี้นะฮะแล้วเราก็เลือก Directory ที่เราจะ save นะฮะจะ save ไว้ในไดรฟ์ไหน นะในสถานที่ไหนก็ save ได้เลย หรืออีกวิธีหนึ่งเราก็ไปที่ Tool ตัวนี้ครับนี่ Tools แล้วก็ไป Save Project ตัวนี้ ได้เหมือนกันนะฮะสองวิธีนะครับ ครับสำหรับในบทแรกนี้นะฮะก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับไปทบทวนดูด้วยนะครับครับสวัสดีครับ